ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า อยู่แล้ว
มันเยอะมากอะ
ฝึกการข้ามถนนของรถยนต์ คนเดินว่ายากแล้วเราจะให้รถยนต์ทั้งคันข้ามถนน เพราะนั้นคนขับต้องมีสตินะครับเพราะว่าถ้าไปแล้วนี่งานเข้า เราต้องขยับมั่นใจว่าใช่แล้วก็เร่งคันเร่งส่งนิดนึงอะไรเงี้ย จากประสบการณ์ที่เราไปหมุนต่างๆนานามานั่นแหละเอามาใช้งาน ดูนะครับฝั่งขวาก็มีรถมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างอะไร
ตายแล้ว
มันเยอะมากนะครับฝั่งนี้ ถ้าแบบว่าเรา ไม่มีความมั่นใจคือไปไหนไม่ได้ แล้ว
รอรถมาดีกว่า
ดูสิว่าแอนจะพาเราข้ามถนนได้ไหมวันนี้นะครับขยับด้วยนะแอนต้องขยับให้เราเออพวงมาลัยให้รู้ว่ามันไปหรือยังอะไรเงี้ยเออ เออนั่นแหละมันจะได้รู้หน้ารถเรามันขยับแล้วมันเป็นยังไงเออในเมื่อมันไปไม่ได้แอนก็ต้องหยุด นี่เห็นไหมมีจะมีรถเลี้ยวเข้ามาด้วยแต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
อย่ามาเดี๋ยวนี้นะมึงเยอะตรงนั้น
โอ้เยอะมากเลยรถเยอะมาก
โอ้ ไปยากมาดับรถรอดีกว่า
ใจเย็นๆดับ วันนั้นนะ
โอ้โห เยอะมาก
ไปสอนไปสอนที่โพนทองหนักกว่านี้ลงจากภูเขาด้วย
โอ้
มีรถสิบล้อมีอะไรลงมาจากเขาอะไรอยู่
ย
อันนี้เบาๆอันนี้เบาๆอ่าเตรียมตัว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  อ่าไปส่งคันเร่งนิดนึงส่งไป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 ทิศนิดเออนั่นแหละ เบรกก่อน เนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันต้องมีสติด้วย
รถเยอะเนี่ย
ตอนนี้อ่าพวงมาลัยหมดไหมพวงมาลัยลงเออหมดเนี่ยการหมุนพวงมาลัยเยอะมันจะทำให้รถมันไปทางโน้นเยอะ
หมด ใช่
เออแอนต้องคืนมาหน่อยพวงมาลัยเออนั่นแหละประมาณนั้น เตรียมตัวนะ
โอ้ย
ไปจะข้ามได้ไหมวันนี้
ไม่กล้าไปเลย
จะกลับบ้านได้ไหม
ยังเลยยัง
หลังจากมาช็อปมาอะไรแล้วสมมุตินะครับในชีวิตจริงนะครับหลังจากที่เราขับทางตรงได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วที่นี่พอจะข้ามถนนพอจะอะไรเงี้ยนี่คือประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้นะครับมันไม่มีที่ไหนจะมาสอนให้นะครับ ตามโรงเรียนตามอะไรไม่มีนะครับ นี่คือประสบการณ์
อืม น้อยคนน่าจะแบบว่า
ใช้เวลาไปแล้วเกือบสิบ เกือบสิบนาทียังข้ามถนนไม่ได้ไม่เป็นไรนี่แหละ
เดี๋ยวลง ความปลอดภัย
เตรียมตัวนะแอนเตรียมตัวตอนนี้ด้านหน้าเราว่างแล้วเตรียมตัวเลยเตรียมตัวรอคันเขียวนี่แหละ
ค่ะ
เตรียมตัวเอาส่งคันเร่งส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 ่งคันเร่งเออดีมากคืนด้วยแอนคืนด้วยคืน คืนส่งอีกคืนเออโอเคโอเค ตาเหลือบมองด้วยตาเหลือบมองด้วยไม่ใช่ตั้งใจเกินไป โอ้
เดี๋ยวเรา
พอข้ามมาได้
กี่นาที
พอข้ามมาได้เหมือน
โล่งอะ
ไม่ต้องเร่งแล้วตอนนี้ถอนเพราะว่ามันจะกดดันตัวเองไม่รู้ตัว เออไม่ต้องเร่งมากปล่อยมันไปเรื่อยๆนี่นะครับพอมาแล้วมันเหมือนกับ เหมือนหนีอะไรมาตั้งแต่ตรงไปเรื่อยๆตรงไปอย่างเดียว นี่ก็คือประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ
ใช่โอ้โหน่ากลัวมาก
เออกว่าจะมาได้ใช้เวลาไปสามนาทีนะครับก็โอเคนะ
รถ ใช่
คิดดูว่าถ้าไม่มีใครเลยใช่ไหมถ้าถ้าไม่มีประสบการณ์เลย
ตา ย มันอาจจะว่าให้รอให้รถมันไปหมดก่อนแล้วส่งมาข้ามอ่ะเราคิดเลย
เอาละเอาละ เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ระวังด้วย มองสังเกต อย่าเปิดช่องไฟด้านซ้ายให้กว้างเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้มอเตอร์ไซค์มาแทรก คนฟังก็นะครับยังไม่มีประสบการณ์ก็ถ้าเกิดว่า อยากเรียนนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ที่ท่านเห็นจาก YouTube นะครับ เตรียมเลี้ยวซ้ายต่อเปิดไฟด้วยระวังรถด้านหลังเหมือนเดิมแต่ว่าอย่าเบรกมากเกินไป อ่าโอเค เตรียมคืนด้วยแอน เนี่ยจังหวะไอ้พวกที่มีอะไรสิ่งกีดขวางด้านข้างเนี่ยจังหวะที่เราจะเร่งเนี่ยถ้าเราผิดพลาดเนี่ยเราก็จะตุ้มทันที
ก็ใช่ใช่ไหม
ด้านซ้ายระวังด้วยสังเกตเหมือนเดิม ทุกช็อตต้องมีการสังเกตตลอดไม่ใช่ตัดสินใจปุ๊บเลี้ยวปั๊บเลย